เจริญธรรมค่ะ มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ ชัดไหม นี่คือน้ำยาครีมมะกรูดทำไมมะกรูดสีนี้ใส่อัญชันด้วยค่ะ ดังนั้นไม่มีฟองนะคะ เป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครีมมะกรูดเอาไว้อาบน้ำสระผมแล้วก็อาบน้ำแทนสบู่นะคะ แก้คันด้วย แก้เมือกมันด้วยนะคะ อาบน้ำแล้วอ๋อรับไปหนึ่งขวด <laughs> ผู้ใช้บริการขอบคุณนะคะ อนุโมทนาค่ะ <laughs> นะคะ เป็นยังไงใช้แล้วเป็นไงไหนไหนไหนบอกเพื่อนหน่อยแล้ว
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ว่านึก
<laughs> อันนี้สำหรับตัวนึกนะคะ
ค่ะ
ก็หัวร้อนๆนี่มันก็เย็นนะค่ะ แล้วก็คันๆเหมือนเราคันๆตามข้อตามตามข้อพับอะไรเงี้ยค่ะ สำลักแร้อะไรเงี้ย พออาบแล้วเราก็ ใช้ ใส่อุ้งมือนะคะ ถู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 เนี่ยค่ะ มันก็จะบรรเทาได้ค่ะ ก็สดชื่นค่ะ หอมด้วย ค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะแก้คันนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะคันหัวหรือคันที่ผิว หรือว่ากระทั่งยุงกัดนะคะ ทาปุ๊บเนี่ย เดิมเนี่ยถ้ายุงจะกัดเราพอเราทาปุ๊บเนี่ยยุงมันจะค่อยๆหายไปนะคะ มันไล่ยุงด้วย ส่วนยุงที่กัดแล้วก็ทาไปที่ยุงมันจะค่อยๆยุบจะลดคันได้ดีทีเดียวค่ะ นอกจากแก้คันแล้วนะ ทาปุ๊บ พอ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 มันแห้งแล้วใช่ไหมคะ ผิวที่มันๆอยู่มันจะลื่น นะคะ แล้วก็กรณีที่ผมผมที่แข็งๆกระด้างกระด้างอยู่นะคะ ผมจะค่อยๆนิ่มลงนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยนะคะ เวลาใช้ในห้องน้ำใช่ไหม กลิ่นจะหอมฟุ้งกระจายในห้องน้ำเลย ดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีทีเดียวเลยค่ะ อะไรอีกอ่ะ ใช้ขัดห้องน้ำก็ได้นะนะคะ ใช้ขัดห้องน้ำได้เลย ใช้ขัดหัวแก๊สได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามะกรูดมีความเปรี้ยว ใช้ขัดหัวแก๊สนะคะ พี่น้องในโรงเรียนของหนูเอาไปใช้อยู่ ดังนั้นสารพัดประโยชน์พี่น้องไปทำดูนะคะ ทดลองใช้ค่ะ ทดลองทำง่าย ประหยัดเป็นคนวันนักก้าวด้วย ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาค่ะ